สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กรองสถานการณ์โดยหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับวันนี้ตรงกับฉบับวันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ให้ชื่อว่า ยี่สิบสอง สิงหาคมโหวตผู้นำยกสองเศรษฐาเสียงล้นหรือเกมลวง เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ จนถึงขณะนี้ก็มีความชัดเจนทางการเมืองเกิดขึ้นหลายอย่างในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ เริ่มตั้งแต่กรณีของผู้ตรวจการแผ่นดินยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเรื่องการเสนอชื่อนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลซ้ำได้หรือไม่ หลังจากที่มีสสและก็สวบางส่วนเนี่ยนะครับยกข้อบังคับการประชุมสภาขึ้นมาว่ากระทำไม่ได้เนื่องจากเป็นญัตติที่ตกไปแล้วจนทำให้การโหวตนายกรัฐมนตรีต้องเลื่อนออกมาเป็นสัปดาห์สัปดาห์ ปรากฏว่าเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมครับศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับคำร้องนะครับ เนื่องจากเห็นว่าผู้ร้องเรียนเนี่ยไม่ใช่บุคคลซึ่งถูกละเมิดสิทธิ์หรือเสรีภาพโดยตรงไม่อาจใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องเรียนได้ตามรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยสิบสาม นายพิธา ในฐานะผู้เสียหายโดยตรงเนี่ยก็ปฏิเสธที่จะใช้สิทธิ์ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเช่นเดียวกัน โดยบอกว่าเป็นปัญหาของสภาครับดังนั้นควรจะแก้กันที่สภา ส่วนท่าทีภาพรวมของพรรคก้าวไกลก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ยอมแพ้นะครับโดยเฉพาะประเด็นการเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีซ้ำโดยนายรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเนี่ยเปิดเผยหลังจากที่รู้ผลจากศาลรัฐธรรมนูญ โรมบอกว่าเตรียมจะขอให้ทบทวนมติที่ประชุมสภา เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมกรณีเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎรในฐานะประธานรัฐสภาอีกตำแหน่งหนึ่ง ได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมเนี่ยเป็นวันโหวตนายกรัฐมนตรียกสองนะครับ แต่ก่อนที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีก็จะมีการหารือกันถึงญัตติของนายรังสิมันต์ซึ่งยังค้างวาระอยู่เมื่อการประชุมรัฐสภาครั้งที่แล้วและก็ยังไม่มีข้อยุตินะครับ เมื่อได้ข้อสรุปแล้วจึงจะเข้าสู่การโหวตนายกรัฐมนตรี ส่วนความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ชัดเจนแล้วเหมือนกันนะครับว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เนี่ยจะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินหนึ่งในสามแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเข้าไปโหวต นายประเสริฐจันทรรวงทองซึ่งเป็นสสบัญชีรายชื่อและก็เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทยออกมาแสดงความมั่นใจนะครับว่าขณะนี้เนี่ยนายเศรษฐาได้รับเสียงสนับสนุนจากรัฐสภาเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะครับพร้อมกับมั่นใจว่าจะโหวตเพียงรอบเดียวแล้วผ่านเลย สำรวจเสียงสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยในขณะนี้เนี่ยนะครับ ในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรเองก็ถือได้ว่าเกินกึ่งหนึ่งแล้วนะครับอย่างเช่นเมื่อวันพฤหัสบดี พรรครวมไทยสร้างชาติตอบรับเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย ทำให้ได้เสียงเพิ่มขึ้นมาอีกสามสิบหกเสียงด้วยกัน ก่อนหน้านั้นหนึ่งสัปดาห์เนี่ยนะครับพรรคพลังประชารัฐโดยนายไผ่ลิกซึ่งเป็นสสกำแพงเพชร แล้วก็เป็นกรรมการบริหารพรรคออกมาประกาศยืนยันนะครับว่าสี่สิบเสียงของพลังประชารัฐเนี่ยจะสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ทำให้เสียงสนับสนุนของพรรคเพื่อไทยเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรมีจำนวนสามร้อยสิบสี่เสียงจากพรรคการเมืองทั้งหมดสิบเอ็ดพรรค ประกอบไปด้วยพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ภูมิใจไทยเจ็ดสิบเอ็ดพลังประชารัฐสี่สิบรวมไทยสร้างชาติสามสิบหกพรรคชาติไทยพัฒนาสิบเสียงประชาชาติเก้าเสียงเพื่อไทยรวมพลังสองเสียงชาติพัฒนากล้าสองเสียงเสรีรวมไทยหนึ่งเสียงท้องที่ไทยหนึ่งเสียงและพรรคพลังสังคมใหม่อีกหนึ่งเสียง สำหรับความคืบหน้าเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลนั้นนะครับก็มีรายงานว่าแต่ละพรรคแต่ละพรรคสามารถตกลงสัดส่วนกระทรวงที่แต่ละพรรคควรจะได้รับเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างเช่นพรรคภูมิใจไทย จะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการสี่ตำแหน่ง ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการสี่ตำแหน่ง พรรครวมไทยสร้างชาติจะได้รัฐมนตรีว่าการสองตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการสองตำแหน่งหรือพรรคพลังประชารัฐจะได้รัฐมนตรีว่าการสามตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการหนึ่งตำแหน่งอย่างนี้เป็นต้น ส่วนรายละเอียดว่าใครจะได้นั่งกระทรวงไหนคาดว่าจะจบก่อนวันที่ยี่สิบสองสิงหาคมนี้แหละครับ แน่นอนแหละครับหลังจากพรรคร่วมรัฐบาลหลายพรรคส่งสัญญาณออกมาว่าต้องการได้บทสรุปก่อนที่จะยกมือให้เพื่อความไว้วางใจต่อกัน อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับ แม้ว่าเสียงในสภาผู้แทนราษฎร ที่จะสนับสนุนพรรคเพื่อไทยณนาทีนี้เนี่ยจะท่วมท้นทะลุสามร้อยเสียงไปแล้วก็จริง แต่ว่าตามรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ย หากนายเศรษฐาจะฝ่าด่านก้าวขึ้นไปเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ยจะต้องได้รับความเห็นชอบจำนวนทั้งหมดสามร้อยเจ็ดสิบห้าเสียงนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้พรรคเพื่อไทยขาดอยู่อีกหกสิบเอ็ดเสียงโดยจะต้องไปพึ่งจากสภาสูง แม้ว่าพรรคเพื่อไทยเองแสดงความมั่นใจว่าสามารถหาเสียงที่เหลือจากสวได้เพราะว่าแกนนำหลายคนในพรรค มี connection ที่ดีกับสภาสูงและไม่มีเรื่องการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเหมือนกับกรณีของพรรคก้าวไกลให้ถูกสกัดก็จริง แต่จนถึงตรงนี้ ถึงนาทีนี้เนี่ย ยังไม่มีใครจะสามารถการันตีได้นะครับว่าอีกหกสิบเอ็ดเสียงของสวจะเทให้กับเพื่อไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ และนอกจากนี้เนี่ยยังมีท่าทีของสวหลายคนนะครับที่ออกมาแสดงอาการแปลกๆจนผู้คนเนี่ยสับสนแล้วก็หวาดระแวงกัน ไม่ว่าจะเป็นนายเสรีสุวรรณภานนท์ ในฐานะประธานกรรมาธิการการพัฒนาการเมืองและการมีส่วนร่วมของประชาชนวุฒิสภา เสรีกำลังตรวจสอบพฤติกรรมของนายเศรษฐาเกี่ยวกับเรื่องการหลบเลี่ยงภาษีที่ดินที่มีการร้องเรียนเข้ามาโดยมีการขอเอกสารไปยังสำนักงานที่ดินแล้วและนอกจากนี้เนี่ยยังไม่การันตีนะครับว่าชื่อของนายเศรษฐาเนี่ยจะฉลุยต่อให้วันนี้จะมีพรรคสองลุงร่วมอยู่แล้วก็ตาม เสรีบอกว่าอย่างนี้ครับ แม้ว่าทั้งสองพรรคจะไปรวมกับพรรคเพื่อไทยได้ก็จริง แต่ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าจะมีสวโหวตตามเพราะว่าสวเขาก็มีหลักในการพิจารณาผู้ที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ ต้องเป็นบุคคลที่ไม่กระทบต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่แก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่รับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับด้วย นี่คือคำพูดของเสรีสุวรรณภานนท์ซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญทั้งฉบับนี้เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับ ประกอบกับคลิปการให้สัมภาษณ์ของนายเศรษฐาเกี่ยวกับการแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองซึ่งมีการขุดกันขึ้นมาคำพูดของนายเสรีจึงถือได้ว่าน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับท่าทีของนายเจเด็จอินสว่างสวอีกรายหนึ่งที่ออกมาแสดงความเห็นนะครับว่า ชื่อของนายเศรษฐาเนี่ยผ่านยากครับ โดยอ้างว่าสวยังติดใจประเด็นเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ในทางธุรกิจตามที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นักเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษีการซื้อขายที่ดิน แต่นายเศรษฐาไม่เคยออกมาชี้แจงเรื่องนี้ให้เกิดความชัดเจนเลยไม่เคยเลย ก็ดูเหมือนว่าสวเนี่ยกำลังให้น้ำหนักกับความเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์เป็นอย่างมากนะครับซึ่งก็ ปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ การออกมาเคลื่อนไหวสกัดนายเศรษฐาของนายชูวิทย์เรื่องการหลบเลี่ยงภาษีการซื้อที่ดินสมัยทำธุรกิจเนี่ยสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อสังคม และกำลังสร้างปัญหาให้กับนายเศรษฐาและพรรคเพื่อไทยนะครับ และก็ว่ากันตามสิ่งที่เห็นเนี่ยคือสังคมให้เครดิตและก็ความน่าเชื่อถือกับนายชูวิทย์ค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะออกมาแฉหรือออกมาพูดอะไรก็ตามนะครับ กลายเป็นภาพลักษณ์ที่นายเศรษฐาขณะนี้เนี่ยกำลังติดลบอยู่จากความเคลื่อนไหวของนายชูวิทย์แล้วก็ยังไม่รู้นะครับว่าวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้ก่อนวันโหวตนายกรัฐมนตรีหนึ่งวันซึ่งนายชูวิทย์บอกว่าจะเปิดหลักฐานเกี่ยวกับการให้นอมินีซื้อที่ดินเนี่ยนะครับ ชูวิทย์จะมีหลักฐานอะไรที่สั่นสะเทือนการเมืองไทยอีกหรือไม่เพราะถ้าหากว่าเป็นหลักฐานเด็ดเชื่อว่าส่งผลต่อการตัดสินใจโหวตนายกรัฐมนตรีของสมาชิกวุฒิสภาแน่นอน แม้ว่าตอนนี้พรรคการเมืองหลายพรรคที่ตอบรับเข้าร่วมกับพรรคเพื่อไทยอาจจะไม่ติดใจเรื่องที่ชูวิทย์ออกมาเคลื่อนไหวสกัดนายเศรษฐาก็จริงแต่สวเนี่ยเขาไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ ประกอบกับในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์มานี้เนี่ยนะครับ แม้ว่าพรรคเพื่อไทยจะชัดเจนว่าจะเสนอชื่อนายเศรษฐา แต่ขณะเดียวกันกลับยังมีกระแสข่าวออกมาเป็นระลอกระลอกว่าต้องการจะให้แพทองธารชินวัตรเนี่ย เป็นผู้นำมากกว่า มีการพูดกันถึงขั้นว่าต้องการจับแพทองธารเนี่ยเป็นตัวประกันเพื่อไม่ให้พรรคเพื่อไทยหรือเจ้าของพรรคตุกติกในภายหลังนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าคะแนนของเศรษฐาล้นๆเนี่ยล้นจากแค่สสอย่างเดียวหรือไม่ไม่ได้เกี่ยวกับสวหรือเปล่า หรือที่สุดแล้วเรื่องนี้จะเป็นเพียงแค่เกมลวงให้พรรคเพื่อไทยและนายเศรษฐาเนี่ยตายใจเพื่อล่อให้ไปตกสวรรค์ในสภาหรือไม่ ซึ่งก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าความหวาดระแวงเนี่ยมันยังไม่ได้หมดสิ้นไปที่บอกว่าจะม้วนเดียวจบ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้เนี่ยอย่านิ่งนอนใจนะครับเพราะการเมืองไทยอะไรๆมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละครับ